สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตรายชื่อนักเตะที่จะเข้ามาในตู้สุ่มกาชา Super Dream Festival ในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับจะมีด้วยกันสองตู้นะครับตู้แรกก็คงจะเป็นนักเตะญี่ปุ่นซึ่งนำทีมมาโดยโอโซระซึบาสะกัปตันสุดเก่งนะครับตามมาด้วยผู้รักษาประตูสุดแกร่งสุดเทพวากาบายาชินะครับส่วนตู้ต่างชาตินะครับก็นำทีมมาโดยคาร์ลอส santana นะครับแล้วก็ตามมาด้วย schneider นะครับบอกได้อย่างเดียวนะครับว่าตู้นี้อย่างตึงครับ อย่าพลาดชมคลิปของผมด้วยนะครับรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปของผมในการเปิด Super Dream Festival นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับเพื่อนๆทุกคน